รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนนวัตกรรมใหม่ๆที่เราต้องเติมต้องเพิ่มต้องใส่ในสวนยางพาราเพื่อเพิ่มผลผลิตที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะจะบอกให้
การยางยุคใหม่กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำ
สุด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 
สุดยอด
ธรรมดา ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โห ธรรมดา
นวัตกรรมยางพาราไทย
ก้าวไกลไม่มีหยุดในงานการทำสวนยางแบบอารยะต่อยอดเทคโนโลยีนวัตกรรมสมาร์ทฟาร์มที่อำเภอสว่างอารมณ์ของจังหวัดอุทัยธานีมีสิ่งดีๆที่ให้ความคิดมากมายต่อพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง
พรุ่งนี้จะไป อุทัย รีบโทรทางไกล ย้ายไป
ครั้งหนึ่งในชีวิตช้างเหยียบนาพญาเหยียบเรือนเป็นความภาคภูมิใจที่หาไม่ได้แล้วครับผมคิดไม่ผิดนะฮะเมื่อตอนปี สี่สิบเจ็ด ได้เริ่มปลูกยางเป็นต้นแรกผ่านมาปี หกสิบแปด แล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีแห่งความภาคภูมิใจเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดอุทัยธานีและทั้งประเทศหันมาสนใจนวัตกรรมใหม่การใช้ระบบเอทิลีน
อย่างน้อยเกษตรกรชาวสวนยางดีเด่นคนนี้ของการยางแห่งประเทศไทยเขาเป็นเจ้าของสวนยางพาราที่จังหวัดน่านและเป็นนักคิดนักวิจัยในการนำนวัตกรรมการเจาะน้ำยางด้วยเอทิลีนมาใช้จนเป็นผลสำเร็จ
กระเป๋าตัวนี้คือการเติมฮอร์โมนเอทิลีนโดยใช้ ไอ โอ ที นะครับ Internet of Things ก็คือเป็นการควบคุมโดยใช้แอปพลิเคชันใช้ซอฟต์แวร์ในการปลดปล่อยเรื่องของเอทิลีนเข้าไปสู่ต้นยาง นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะรู้ได้เลยว่าอย่างสวนภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานหรือ ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเราจะมีพฤติกรรมในการปลดปล่อยเอทิลีนแบบไหนอะไรยังไงครับไอ้ตัวนี้มันตอบสนองเพราะมันสามารถที่จะสั่งแบบไหนก็ได้ที่เขาต้องการ
ขณะเดียวกันก็คิดวิธีการเติมเอทิลีนด้วยระบบ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ขึ้นมาและเติมด้วยเวลาอันรวดเร็วภายในสามวินาทีกับต้นยางพารานับพันพันนับหมื่นต้น
มันแปลกดีนะ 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 มันแปลกดีนะ
ตัวนี้เป็นการ เก็บเกี่ยวน้ำยางด้วยกระบวนการแวคคัมหรือว่าใช้สุญญากาศโดยทั่วไปกรีดเจาะมีปัญหาเรื่องฝนใช้ความทันสมัยเก็บน้ำยางโดยใช้สุญญากาศเจาะน้ำยางใช้ท่อตรงนี้สุญญากาศตรงนี้มีแรงดูดตลอดตรงนี้โดนดูดไว้ด้วยน้ำยางก็จะหยดตรงนี้จะเป็นวาล์วตรงนี้จะมีลูกลอยน้ำยางถึงระดับของเขาเนี่ยลูกลอยตรงนี้โดนดันก็จะปิดวาล์วตรงนี้พอปิดวาล์วตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะระบบของต้นนี้ก็สมบูรณ์คนก็จะมาเก็บโดยเป็นน้ำยางสดที่มีความบริสุทธิ์มากเลยนะครับ
เกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงความคิดและวิธีปฏิบัติที่พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง
พี่หลงรักน้อ
ตอนนี้มาเลเซียทำแล้วเขาจะเอาเข้าไปสู่การแพทย์มันจะ clean เลยหนึ่งน้ำ น้ำไม่เข้าฝุ่นไม่เข้าใช่ไหมครับมันได้น้ำยางสดที่บริที่บริสุทธิ์และสะอาด เนี่ยคือคือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่มาต่อยอดแต่อย่างที่คุณพลบอกว่าตัวนี้ถ้ามันแรงแรงดูดมันเป็นแวคคัมใช่ไหมกระเป๋าตัวนี้มันจะไม่ทนมันมันต้องแต่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวต้นแบบ ในอีก เราจะพัฒนาไปอีกขั้น
นี่คือส่วนหนึ่งของเกษตรกรชาวสวนยางพาราจังหวัด
อุทัยธานี
ได้เห็นนวัตกรรมดีๆก็จะได้ไปปรับปรุงสวนยางของตัวเองแมนบอ
แมนแล้ว
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังและถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วดีโด่งเด่นดังก็สมควรเปลี่ยนแปลงครับขอให้อุทัยธานีจงเจริญสวนยางพาราทั่วเมืองอุทัยจงเจริญและกยทผู้อยู่เบื้องหลังก็จงเจริญเมืองดีผู้คนมีใจไม่ต้องไปให้ไกลแค่อุทัยธานี เมืองพระชนกต้นราชวงศ์จักรีลุ่มสะแกกรังเมืองนี้มากมีมนต์คลังงาย ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีรายงานเรื่องราวดีๆจากงานการทำสวนยางพาราแบบอารยะเกษตรต่อยอดเทคโนโลยีนวัตกรรมสมาร์ทฟาร์มของการยางแห่งประเทศไทยที่อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะ <laughs> จะบอกให้
เมืองพระชนกต้นราชวงศ์จักรีลุ่มสะแกกรังเมืองนี้มากมีมนต์คลัง